ครับ สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันในเรื่องของทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูทุเรียนเล็กปลูกได้ห้าเดือนนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง หลังจากที่ถูกน้ำฝนเมื่อคืนนะครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ ก็เป็นทุเรียนเล็กต้นคู่ ซึ่งผมได้ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับ ว่า ห้าเดือนเขาสวยแบบไหนสวยอย่างไร ซึ่งปลูกไว้ในสวนยางนะครับ เพื่อเอาไว้นำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้เป็นแนวทางเผื่อว่าท่านใดจะใช้วิธีการปลูกทุเรียนแซมในสวนยางนะครับ ก็ดูแนวทางนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน นี่แหละครับพี่น้องทุเรียนปลูกได้ห้าเดือนนะครับ เป็นทุเรียนเล็ก ซึ่งปลูก ในสวนยางนะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ต้น นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปไล่ดูทีละต้นเลยนะครับ อันนี้ต้นแรกนะครับกำลังแตกยอดดี นะครับ ยอดก็ยังหุบอยู่นะครับ ก็สวยนะครับ นะต้นนี้ก็ แข็งแรงดีนะครับ ต้นที่สอง ผ่านนะครับ ต้นที่สามผ่านนะครับ สุดสวยนะครับ ต้นนี้ก็ผ่าน แต่ต้นนี้ใบเหลืองหน่อยนะครับ ก็เหลืองลักษณะนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่ใช่เหลือง มีโรคนะครับ ต้นที่สี่นะครับ อันนี้ต้นที่ห้า นะครับผ่านครับต้นที่ห้ากำลังสวยนะครับ อันนี้ก็ต้นที่หก มีปัญ ต้นนี้ เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับผ่านครับ มาต้นนี้ก็สวยนะครับ นี่แหละครับลักษณะทุเรียนที่ไม่ได้ฉีดไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ลำต้นจะออกลักษณะค่อนข้างจะดำนิดหน่อย หากว่าได้ฉีดสารสารเคมีหรือสารเร่ง จะมีลักษณะเป็นสีเขียวๆนะครับแต่ในใช้ระบบธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง ต้นก็จะออกดำทุกต้นเลยนะครับ นี่แหละครับดูได้นะครับ อันนี้ก็ต้นออกดำ ต้นนี้ก็ผ่านนะครับพี่น้อง ก็ค่อยดูผ่านเมษานี่แหละครับ ก็ถึง ให้ผ่านหนึ่งปีก่อนก็ ใช้ได้นะครับ ต้นนี้ก็ผ่านนะครับ ต้นนี้ก็ผ่าน ต้นนี้ก็ผ่านนะครับ อันนี้ก็กำลังแตกยอดสวยมากนะครับผ่านครับ ก็นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นต้นทุเรียนต้นคู่ที่เราปลูกไว้ สองแถวนะครับห่างกันประมาณสองเมตร นะครับค่อนข้างห่างหน่อยเพราะว่าเรามองไกลมองเอาไว้เวลาต้นใหญ่แล้วมันจะไม่เบียดกันนะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ปลูกได้ห้าเดือน ปลูกธรรมชาติระบบธรรมชาติ หาว่าเป็นต้นทุเรียนที่ฉีด นะครับฉีดหรือใช้สารเคมี ลำต้นมันจะออกเป็นเขียว แล้วแต่ละช่วงก็ยาวประมาณ ห่างกันประมาณแปดเมตรนะครับ นี่แหละครับ มองดูยังไม่เป็นรูปร่างนะครับก็คอยดูประมาณปีหนึ่ง ประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะครับก็จะเป็นรูปร่าง คือเราปลูกใน อาศัยระบบธรรมชาติครับพี่น้อง ไม่ได้ใช้สารเคมีหากไปใช้สารเคมี ประมาณห้าเดือนนี้ต้นจะโตแล้วนะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้นำเสนอต้นทุเรียนเล็ก ปลูกได้ห้าเดือนในสวนยางนะครับ หลังจากถูกน้ำฝนมา หนึ่งครั้งนะครับเมื่อคืน นอกนั้นก็ตากแดดหมดนะครับ ก็ต้นทุเรียนก็มีความอดทนและก็อยู่ได้ นะครับหากว่าพี่น้องใช้วิธีการนี้ไปปลูกก็ได้นะครับ หากว่าไม่มีต้นยางผมว่าต้นทุเรียนพวกนี้ก็ตายหมดแล้วนะครับ แต่พี่น้องดูข้างบนนะครับ เป็นยางพารา ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ